สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับรายการ Armer ที เอช นะครับ วันนี้นะครับเราก็รีอาจะมาตี พี วี พี กันนั่นเองนะ ก็เรารีมาเจอกับทีมที่ เอ่อยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะฮะ ซึ่ง อ่าก็แบบเป็นคนที่ ค่อนข้างโหดกันทีเดียวนะ ก็เป็นทีมของคุณอ่าทีมริมูรุนั่นเองนะฮะ ก็ ชื่อทีมอะไร อันนี้ก็ไม่รู้นะ แต่ว่าแบบ ก็ทีมริมูรุนั่นแหละ แต่ว่าพี่เขาอะผมจำชื่อพี่เขาไม่ได้นะ ก็ ขออภัยด้วยแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวก็ตามปกคลิปเลยนะ มันก็จะประมาณนั้นน่ะ อ่า ทีมเขาก็มีนะฮะ ริมูรุ มิริม แล้วก็เซ โซเอ จะพูดผิดอีกแล้วเรา แล้วก็มีโซเอนะฮะ ซึ่งโซเอเนี่ย คือผมเคยสู้แล้วรอบนึง แล้วแบบว่ามีความ ที่จะแบบ โห บอกตรงๆเลยว่าโซเอเขาเนี่ย damage แรงอึดด้วยฮะ แล้วก็ตัวป่วนนะฮะ โคนี่นักพนันกับ เอ่อ เซรีจิตรกรดาวินชีนะฮะ ตัว สองตัวนี้ก็เป็นตัวแบบ คือว่าจระเข้มันก็แบบ น่ารำคาญอยู่แล้วไง ไอตัวนี้มาอมตะนะฮะ ก็มาลองดูกันนะว่าเราจะชนะหรือเปล่า ระหว่างทีมดันมาจิกับทีม เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดใหม่ทั้งทีเป็นสลามไปซะแล้ว อันนี้สิถึงจะถูก มา คือเราเคยตีชนะอยู่นะ แต่ว่าใช้ไอเทมหมดเกลี้ยงเลยอะ่ะ มา มาลองดูฮะ เราใช้ไอไปช่วยด้วยนะ ถ้าไม่มีไออยู่ไม่รอดนะฮะ บอกเลย เฮ้ย ต้องชนะแหละ ทีม ทีม ทีมนี้แบบโหดมากเลยนะ บอกตรงๆ จะพูดมากไปแล้ว ไปเริ่มกันเลยฮะ ทีมริมูรุ ยูหกสิบฮะ จัดไป จัดไป ต้อง คือ มันต้องชนะแล้วแหละ จังหวะนี้ ตัวอมตะเราต้องไปบ่อยๆหน่อยนะ เพราะว่าแบบ ทีมเขาค่อนข้างที่จะ อ่าเนี่ยเฮ้ยชนะว่ะหรือเปล่า หรือเปล่า หรือเปล่า ต้องชนะ คือขอเน้นดาวินชีแล้วกันนะ อ่า เหมือนจะชนะ นะฮะ เหมือนจะชนะนะฮะเนี่ย แต่ทีมเขามีแบบนิดเดียวไง ขอใช้ไอเทมนะฮะ เราจะไม่ไปเหยียดพี่เขามาก โอเค เฮ้ยชนะว่ะ ทีมดันมาจิ วี เอส ทีมอันนี้นะวิแต่ของเรามีคนมาช่วยเยอะไงแล้วทีมเขาก็ตั้งรับอะทีมตั้งรับเขาก็เอาไปแค่นิดเดียว นี่นะฮะ ก็ถ้าพี่มาดูก็ขออภัยด้วยนะฮะก็เป็นอะไรที่ ค่อนข้าง <laughs> โอเค เราก็ชนะไปได้นะฮะสำหรับทีมริมูรุนั่นเองนะฮะมา ก็ไหนๆเราก็ตีแล้วเนาะเอาเป็นว่า เดี๋ยวมาดูทีมพี่เขาสักนิดหนึ่งนะฮะ นี่นะคือโซเอเป็นตัวที่ผมแบบหืม มันอึดด้วยนะแล้วมัน damage แรงด้วยสายความว่องไวนั่นเองนะ มันไม่มีต้าน skill นะฮะแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่ผมสู้คือมันมันโหดมากจริง นี่นะเกียร์เขาก็จะเป็นลักษณะเกียร์ฟรีนั่นเองนะฮะ ก่อนหน้านี้ที่ผมสู้คือเนี่ยโคนี่นะพนันมือโปรเล่นแบบโหดมากเลยนะบอกเลย อ่ะ เดี๋ยวมาสู้กับทีมต่อไปนะฮะ สู้กับพี่ครับไปแล้วก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย ไปฮะทีมต่อไปเอาเป็นเฮ้ย ทีมนี้น่าสนใจแฮะ ไปลองกันฮะไม่มีตัวบินนะทีมนี้ เราก็ใช้ทีมหนึ่งเหมือนเดิมนะ ไปเลย แต่ทีมนี้ก็แอบน่ากลัวเหมือนกันนะคือจริงๆแล้วอะผมไม่ค่อยชอบเล่นกับทีมที่ มีธาตุไม้เยอะๆซึ่งธาตุน้ำทีมผมก็อืมนั่นแหละ ดูสิระหว่างไอกับ ระหว่างไอกับเอ่อตัวอะไรนะมันชื่ออะไรอะ ธาตุมืดอะ ลืมฮะช่างมัน <laughs> ผมลืมชื่อมันไปได้ไง งงแป๊บ หืม นั่นแหละจัดไป น่าจะชนะนะฮะ ใช้ไอเทมนะ เราจะไม่ประมาทนะฮะคือ ทีมเขาก็มี ทำไมผมลืมชื่อตัวละครบ่อยอย่างเลยอะเอาจริงๆ ทีมเขาก็มีตัวใหม่อะมันชื่ออะไรมันมันชื่อเอลซ่านั่นแหละลืมชื่อตัวละครบ่อยเกินไปแล้ว อ่ะใกล้จะเลื่อนอันดับแล้วอยู่ตอนนี้อยู่ อันดับที่หนึ่งร้อยสามสิบสองแล้วนะ ตอนนี้คือเป็นตอนสองทุ่มตอนนี้พี่เขาน่าจะกำลังไลฟ์สดอยู่นะฮะพี่คนเมื่อกี้เนี่ยที่เพิ่งตีไป ไปกันที่ทีมต่อไปก็ โอเคทีมนี้เลยแล้วกัน <laughs> มีตัวบินฮะใช้มูนผีจีนนะฮะ ก็คือไอก็ไม่ได้ใช้นั่นเอง อ่า ใช้ไอเทมไปฮะ เอาไว้ใช้แก้ทางกัน เฮ้ยตัวบินรู้สึกมีความอึดนะ โอเคไม่อึดละ <laughs> โอเค น่าจะชนะได้นะฮะ แต่คือทีมแบบตัวอมตะทีมเรามันไม่ค่อยไม่ค่อยทำงานไง โหแล้วจระเข้ทีมเขาคือแบบ คือต้องรีบๆแบบอย่าให้ อย่าให้เอลซ่าเขาทำงานรัวๆนะ เพราะว่าไม่งั้นริวเราจะไม่มีจัดการจระเข้นะ เออแต่จระเข้เราก็โหดอยู่นะจริงๆล้างอมตะรัวๆรูเดียสก็ยิงเข้าไปดีจริงๆเลย โอเคตอนนี้ก็ ชนะแล้วแหละจริงๆเราไปยิงตอนที่คนอมตะ ชนะแล้วดาวินชีก๊อปมาขนาดนี้โอเคมีคนทักมาขออภัยด้วยนะฮะ โอ้ยทักมารัวจังเลย โอเคก็ชนะไปได้นะฮะสำหรับทีมนี้นะ แบบยังไม่ทันได้กดตัดคลิปเลยอะโอเคเราก็ขึ้นเพชรสองได้แล้วนะฮะ นี่ขึ้นเพชรสองนะเป็นลีกของเจมนั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยว ขออนุญาต ไปจัดการกับทางแชทนิดนึงนะฮะเพราะนั้นก็ตัดคลิปฮะไป อ่าโอเคครับมา ต่อกันรอบสุดท้ายนะฮะ รีหาทีมต่อไปนะฮะซึ่งก็ใช้เวลานานอีกเช่นเคยก็ตัดคลิปเหมือนเดิมฮะไป โอเคครับมาเจอกับทีมนี้นะเป็นทีมที่มีเบลไอแล้วก็ริวด้วยนะแถมยังมีเจสสิก้าแสงที่ ศักยภาพ หนึ่งพัน บวกอีกนะฮะก็มาดูกันนะว่าเราจะชนะหรือเปล่า เอ่อ ขอขอแบบที่แบบ ขอให้ชนะด้วยเถอะ ขอให้ชนะด้วยเถอะตาสุดท้ายแล้วไม่มีตัวบินนะฮะเมื่อกี้เอาไอไปลุยนั่นเองนะ ไป เจสสิก้าแสง หนึ่งพัน บวกอ่ะมันต้องชนะแล้วแหละเอาจริง เคยสู้นะที่แบบ ศักยภาพ หนึ่งพัน บวกแต่ว่ามัน มันก็กึ่ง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 ชนะ <laughs> อยู่ที่ว่าเกียร์เขาโหดหรือเปล่าแค่นี้แหละ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเหมือนจะแพ้หรือเปล่า ขอเน้นไอกับดาวินชีได้ไหม โอเค ชนะไหมเนี่ย ชนะไหมเนี่ย ตัวยืนยืนไว้ก่อน เหลืออยู่สองตัวเนี่ยตัวยืน โอเค ค่อยๆไปนะฮะ เราก็แบบดูทีมเขาไปเรื่อยๆนะ ว่าทีมเขาตัวอะไรเด่นนะ ตอนนี้เหมือนจะตายกันหมดแล้วนะ โดนสะท้อนรูเดีย โอเค ไปฮะ ไปต่อไป ตอนนี้ยังเหลือแค่ มูลดุริยางค์กับ ตัวยืนธาตุไฟนะฮะ ซึ่งก็ เน้นธาตุน้ำไปนะฮะ รูเดียสอะไรอย่างนี้ แต่รูเดียสผมมันยิงข้ามหน้าครับ ข้ามฝั่งหน้าไปนะ ยิงเลยแล้วกันขีปนาวุธ โอเค คือแบบความรู้สึกเหมือนทีมผมแบบร่อยหรอมากเลยอะ อะไรก็ไม่รู้อะ แต่แบบ มันน้อยมากเลย จัดการอาย เอาอายกลับมาเล่นแล้วรู้สึกมีความ สู้ง่ายขึ้นนะ โอเค ชนะละ ตอนแรกๆนี่คิดว่าจะไม่ชนะนะเนี่ย อุตส่าห์เตรียมเตรียมขีปนาวุธเอาไว้ โอเค เรียบร้อยฮะ ก็ชนะไปนะทีมนี้ เดี๋ยวพาไปดูทีมฝ่ายตรงข้ามกันนะ ว่าเขาใส่เกียร์ยังไงนะฮะ ทีมพี่พี่ริมุรุดูแล้วนะ ต่อไปไปดูทีมนี้ คนไทยชื่ออะไร ชื่ออะไรไม่รู้ <laughs> ช่างมัน ก็ทีมก็มีประมาณนี้เป็นเกียร์ฟรีนะ จากที่ดู เกียร์เกียร์ทีม เกียร์ฟรีทั้งทีมเลยเอาจริง โอเค ก็ประมาณนี้นะ ก็พอใช้ได้นะฮะ แล้วก็คุณ ก้าวปรัชญานะฮะ อืม ก็เป็นลักษณะเกียร์ที่พอใช้ได้นะฮะ มีเกียร์เลียวนาร์ดเข้ามานิดนึงนะ กับคนนี้นะฮะ คนญี่ปุ่น ยู ห้าสิบห้า โอ้ เกียร์คริสต์มาสนี่แหละที่ฉันต้องการ อืม ก็ไม่ค่อยต่างจากผมเท่าไหร่ แต่ว่ามีเกียร์เจ็ดดาวที่ ก็ไม่ต่างเท่าไหร่หรอก เออ แต่ว่าเขาใส่ตัวน้อยไปหน่อยไง ขาดอีกตัวหนึ่ง โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะ ก็มาตี พี วี พี กันเนาะ ก็เจอ พี่ที่ทำ YouTube หนึ่งคนนะฮะ ก็เป็นพี่ทีมริมุรุนั่นเองนะฮะ ทีมนี้เป็นทีมที่ถือว่าโหดนะ ถึงจะเป็นเกียร์ฟรีใส่กระคะกันไป แต่ว่าโหดมาก อืม โอเค ถือว่าเป็นการมาอัดคลิปหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปนานมากนะฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ลาไปก่อนครับ